สวัสดีครับ เนี่ยเราก็เบิ่งหน้างานครับ จะเป็นแนวใด คนเป็นใดมาหรือยัง ร้านค้ามีหลายปานใด โอ้ ร้านขายน้ำ น้องฟ้าใส สวัสดีจ้า
ดูค่ะดู
ว้าย เด็กน้อย ไปบ้านแม่หน่อยมาว่าเดี๋ยวจะเพิ่งนึงเนี่ย
แม่ค่ะ ไปหาอีแม่มาค่ะ ไปร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ห้องน้ำมันอยู่
แม่ อะไรอ่ะ
เนี่ย พี่หมิว สวัสดีจ้า
แม่พวงแปลกมาก แม่พวงซื้อหมูมาเลี้ยงสองตัว
อ๋อเหรอคะ อันนี้จากคุณพ่อนะคะ
พ่ออยู่บึงกาฬ
เอาพ่ออยู่บึงกาฬบ่ค่ะ
แม่น
พ่ออยู่อำเภอใด
อยู่ชัยพร
เอ้า
อำเภอเมืองชัยพร ติดบุ่งข่าพุ้นนะ
เอาหนูไปลำดูเด้ หนูอยู่ชัยพร หนูก็อยู่นำพ่อซุปเปอร์ไก่ อยู่อันจันทร์เพ็ญลำซิ่งนะคะ แม่น
พ่อ บ่แม่น
แล้วมื้ออื่นหนูกลับบึงกาฬ
พ่อเป็นคนขอนแก่น แต่ไปได้แฟนอยู่หั่น
อ๋อ หนูอัน มื้ออื่นหนูก็กลับบึงกาฬ หนูไปงานอยู่พรเจริญ แม่น
ยังมีงานอยู่บ่
แม่น หนูลาสองมื้อ เพราะว่างานเก่ามัน
เออ เออ นั่นก็มันค้าง เออ
แม่นค่ะ ก็เหลือบ่หลายแล้ว
เออ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ไป
ไปต้อมเด็กๆก่อนนะคะ ทุกคน
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ไปต้อมเด็กแก่งก่อนค่ะพี่น้อง
โอ้ บัตร 120 บ่มื้อนี้ อ้าว ใกล้แล้วแล้ว ใกล้แล้วแล้ว เวที ใกล้แล้วแล้ว
ก่อนเนาะ โอเค กดแล้วปั๊บ กดตัวนี้เนาะ เห็นเนาะ กดปั๊บ แล้วก็มาหา
น่าจะได้เปิดไฟแล้ว จุอันจุแนว พร้อมหมดแล้วสถานที่ โอ้ ดี สถานที่เป็นหญ้า ปลอดฟ้าปลอดฝน แน่นอน การแสดงต้องได้เริ่ม ติดตามสถานการณ์ นี่ พอดีผมอยู่ใกล้ครับ เลยได้มาเบิ่ง ก็สิเป็นครั้งแรกแหละครับ ที่เบิ่งไฟแสงสี ว่าสิอลังการประมาณขนาดใด ครับ มีการปรับสคริปต์โชว์ใหม่อีก พุ้น นางเอกปอมแปมก็ได้ มาเบิ่งคนคุมเวทีครับ เบิ่งครับ คนคุมเวที โอ้ย คุมเวทีอีกแล้ว ปอมแปมครับ ปอมแปม เอา โอ้ มืดมืดมืด ติดไฟเรียบร้อยเลยก็แจ้งสว่าง ครับ มาเด้อ ผู้ใดที่มา อำเภอรัตนบุรี อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเลยครับ เป็นสนามหญ้า เป็นสนามฟุตบอล หญ้าดี มีฝน บ่จื้นบ่แจะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ตอนเปิดไฟแล้วก็สิมาถ่ายให้เบิ่งต่ออีกใหม่ครับ สวัสดีครับ ในที่สุดก็เปิดไฟแล้วครับ
ไอ้ตาล ไปพยุงเมียแล้วเนี่ย เมียเจอเมีย เมียโจ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ชนกันแล้วนะ มันหัวต่ำกันไปเลยเนี่ย กลางเขียววนมาบ่ บ่ครับ รถบัสคันหนึ่งหลงอยู่ซั่น จานฮอดไสแล้วครับ โอเค ฮอดไสแล้ว โอ้โห พอดีแหละ ตามแล้วเนี่ย ผมนี้ต้องเลย เอาขึ้นครับผม ครับ ครับ แต่ว่าผมไปนอนเด้อ ผมไปนอน รวบ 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 รวบเลย